สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรถ บรรทุกอเนกประสงค์ ชนิดเป็นเอวอ่อน แต่มันเป็นถ้าบ้านเราก็เรียกอีแท็กก็คือเป็นหัวดีเซลหัวดีเซลนี่ก็คือแพลตฟอร์มของตัวรถก็คือยี่ห้อเดียวครับโนซาวะประเทศญี่ปุ่น แต่หัวเครื่องนะครับ จะเป็นยันมามิตซูหรือคูบูต้าแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่เขาจะวางมานะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้แรงก็ไปวางเครื่องเองนะครับ เอาหัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูบูต้า EA 8 NB นะครับก็คือ 8 แรงไดสตาร์ทตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนถ่านแปลงถ่านอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้พอดีกองกระดาษมันชำรุดผมก็เปลี่ยนเป็นกอง ET บ้านเราให้แล้วนะครับ ไม่ต้องมีปัญหาเป็นกองน้ำมันนะครับ ก็สายเสยกองเปลี่ยนให้ก็คืออะไหล่บ้านเราเลยครับ ตัวนี้ ส่วนนะฮะ แล้วก็โครงสร้างเอายางก็คือเป็น5ขอบ12นะครับล้อกระทะนี่ก็สามารถหุบเข้าออกได้นะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยกระปุกนะครับเลี้ยวชนิดเอวอ่อน แล้วก็ซีลล้อนะครับ ก็คือมันไม่รั่วไม่ซึมเราก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าอะไหล่มีครับซื้อที่เรานะครับซีลล้อ พวกซีลล้อหรืออะไหล่ที่มันมีปัญหาแจ้งมาหาเราได้ครับ เราขายเราก็มีอะไหล่ที่ มี support อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราขายแล้วจะทิ้งนะครับรถพวกนี้ ยางทีนี้รุ่นนี้ก็เป็นโฉมใหม่ก็คือรุ่นใหม่ อันนี้เบรกนะครับ เป็นระบบเบรกน้ำมัน เนี่ยไล่ให้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็มีคันเร่งเท้าคันเร่งมืออันนี้สตาร์ทนี่สวิตช์กุญแจ อันนี้คันเร่งมือคันเร่งเท้า อันนี้แต่นะครับตัวนี้ก็เป็นล็อกพวกคลัตช์เฉยๆ ส่วนเกียร์นะครับ ก็จะมี3เกียร์เดินหน้า แล้วมี low high ก็เท่ากับ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอย ฮะก็คือเกียร์ low ก็อาจจะบรรทุกของหนักแล้วขึ้นเขาวิ่งที่ช้าๆเกียร์ high นี่ก็คืออาจจะวิ่งบนท้องถนนนะครับบรรทุกของ แต่ต้องบอกว่ารถแบบนี้เขาออกแบบมาไม่ได้ให้วิ่งเร็ว แต่ถ้าลูกค้าอยากวิ่งเร็วต้องไปเปลี่ยน winch เอานะครับ ทดรอบหาเองนะครับ มันจะวิ่งเร็ว แต่ลักษณะงานคือตามคลิปใน YouTube เขาจะวิ่งยิบเมืองนอกเขาจะใช้วิ่งบนเขาก็คือขึ้นเขาลงห้วยลากไม้นะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วเขาไม่ได้ใช้ เบาะแล้วก็หุ้มให้ใหม่นะครับ มันชำรุดมา ส่วนตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะฮะเดินเดินอ้อมมาลูกเดินอ้อมมา ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นแบตนะครับ แบตใหม่ ตัวนี้เป็นระบบขับสอง เหยียบขับสองตรงนี้เหยียบมาข้างหลังเป็นขับสี่แล้วก็ diff lock อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบ diff lock แล้วก็พวกนี้จาระบีเราก็จะอัดให้หมดนะครับสำคัญจาระบีทุกจุดนะครับ เพราะว่ามันมีการ move ตลอดนะครับ เผาเพลนี่ก็เป็นเบรกมือ ส่วนกระบะนะครับ กระบะก็คือตามสภาพก็คือมีผุมีสนิมมีผุอะไรก็คือผมไม่ได้แก้ไขนะครับ กว้างอยู่ประมาณยาวประมาณสักประมาณเมตร80กว้างอยู่ประมาณน่าจะประมาณเมตร5หรือเมตร10นี่แหละครับ กว้างอยู่แล้วก็เปิดได้3ด้านนะครับ นี่นะครับ นะเปิด เราขอเปิดข้างเดียวนะครับ มันจะเปิดได้3ด้านเอาตรงนี้ออกตรงนี้ออกนะครับ ก็คือสามารถวาง ที่กว้างได้นะครับ ตรงนี้ นี่ฮะกระบะท้ายแล้วก็เปิดได้นะครับ กระบะท้ายเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนมาดูข้างล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับ นะก็จะมีเพลาขับ4แล้วก็มีแหนบ5แผ่นนะครับ ก็ถ้าบรรทุกหนักก็จะลงเรื่อยลงเรื่อยนะครับ ระบบเบรกก็ปกติยางก็เป็นยางยังดีอยู่นะครับ ยางเป็น5ขอบ12นะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ยางบ้านเรามีขายนะครับแต่ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยังสวยอยู่ ยางยังใหม่อยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเราใช้ระบบ diff เนี่ยมันจะง่ายฮะคล่องแต่เราลองใส่ diff lock นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องติดเครื่องดูก่อน เนี่ย พอเป็น diff lock นะครับ พวงมาลัยมันจะเลี้ยวไม่ค่อยได้มันแข็งนะฮะ นี่ เนี่ยครับ พอเป็น diff lock นะฮะ เฟืองมันจะล็อกคู่ diff lock นี่ใช้ในกรณีหนึ่ง ขึ้นที่ลาดชันหรือขึ้นที่สูงนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปคือถ้าขึ้นเขาบรรทุกไม้ยาง เขาจะใช้ diff lock ล้อมันจะไปตรง แล้วเวลาลงเขาเราก็ใส่ diff lock ช่วยเราใช้ low มันก็จะวิ่งตรงๆโดยไม่ต้องใช้เบรกเลยครับ ลูกค้าก็บอกมานะครับ นะฮะแต่เวลาใช้มันต้องวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับ มันจะเลี้ยวไม่ค่อยได้ นี่ฮะปลดละ สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่วิ่ง low นะครับ อันนี้ขับสองนะครับเห็นไหมไปไม่ได้นะครับ ขับสองนะครับใส่ขับสี่ครับ นี่คือข้อดีของรถเอวอ่อนนะครับ เห็นไหมฮะ นะฮะนี่นะครับ ถ้าเป็นรถ เหมือนกับทั่วไปก็คือมันจะใช้อาจจะทำงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะ ดูไหมครับ เนี่ยนะ อันนี้ไปขับสองฮะกดไปขับสองนะครับ เนี่ยขับสองนะครับ ขับสี่ครับ นะ รถสามล้อบ้านเราทำไม่ได้แน่นอนครับ แบบนี้ครับ เนี่ยฮะดูฮะ นะครับ นี่คือข้อดีของเอวอ่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของเอวอ่อน แล้วก็ หัวกับท้ายแยกอิสระต่อกัน เวลาเราขึ้นที่เอียงก็คือ มันไม่มีปัญหาเรื่องอันตรายของผู้ขับก็คือกระบะเอียง หัวตรง หัวเอียงกระบะตรง แต่ถ้าเป็นรถพวกเหมือนบ้านเราทำอะครับ มันอิสระไม่ได้พอขึ้นที่เอียงก็จะยกล้อแล้วก็หงายนะครับ เพราะฉะนั้นรถพวกนี้ ถ้าเราบรรทุกจะขึ้นที่ชันหรือที่เอียง ควรจะใส่ของให้เสมอกระบะ ถ้าใส่สูงควรจะเลือกสถานที่ในการใช้งานอาจจะที่ราบๆที่อะไรครับ แต่ว่า ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเอาไปลุยที่นาหรือที่แฉะให้เปลี่ยนยางนะครับ อาจจะดัดแปลงใส่ยางขอบ 16 นะครับ เพราะนี่มันยางขอบ 12 ฮะ หรือว่าถ้าติดขัดอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0922565474 ขอบคุณครับ